อ่า
Sure.
ถูกต้องเมื่อกี้ดีงาม
ครับผมกลับมาเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเบื่อกันหรือยังฮะ
ครับผม
ถึงเบื่อก็จะออกมานะครับผม
ครับผมเพราะพวกเราคือ
สี่โมง
ครับผม
ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ครบไงวันนี้เราไม่ครบ
เขินมากเลย
เออใช่เพราะคิดถึงตั้มมากตอนนี้
ใช่ นะครับก็เตือนอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็น
ใช่
The Star 12 นะครับ week แรกของน้องๆทุกคน
ค่ะ
ครับผม
ก็กลับไปบ้าน2 ทุ่มตรงเปิดช่องวันนะฮะก็จะเจอพวกเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ที่จะอยู่ใน100เสียงในห้องส่งในวันนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีโชว์พิเศษด้วยเป็นโชว์อะไรต้องติดตามสำหรับคืนนี้นะคะ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมโหวตด้วยแล้วกันนะครับรักใครเชียร์ใครก็โหวตกันได้นะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ เรามามอบความสุขต่อดีกว่าเป็นเพลงสนุกๆบ้าง
ถูกต้องครับ
เราเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเต้น เพราะมองลงไปมีแต่สายแดนซ์ทั้งนั้น
ถูกต้อง
โอ้โห
ข้างบนก็เต้นได้
ใช่ครับ
มีคนเริ่มพับขากางเกงแล้วนะผมเห็นเตรียมเต้นแล้วนะ
มีความ
อ๋อเต็มเต้นไม่ได้ที่บ้านไม่ได้น้ำท่วมนะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ใช่น้ำท่วมเตรียมเต้นเตรียมเต้นพับขากางเกงแล้ว
เอาอะไรงงนะ พร้อมจะเต้นกับพวกเราหรือยังทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย
มา
มา เฮ้ เจ้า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  ตบมือได้ ถ้าเป็นคนที่เคยใช้ชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใจตัว โว้โว้ จะนานจะได้รักใคร เจ็บมากจากไปฉันคนตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ มา เอาเมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แค่ให้เธอดู จะลองคบแค่เซ็งใจจะลองก็รับหักไม่รู้ I love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาม ชิวๆได้ไหมรู้ไหมเธอทำฉันปลิว เอารักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you show so bad. I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา เจ๊ เจ๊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  เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่กำลัวทุกสิ่งฉันทรงก็ดูสวยและแม้ไม่มองมัว เอาเบื่อคนที่แข็งแรง เต้นด้วยกันมา ให้เจอเธอดู เอากะลองคบแป๊บเดียวใจเธอทำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไม่ถึงดาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว เอารักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันจะได้ I hate to lie ไม่อาจจะน้ำตา my eyes Come on man come on Yeah Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจออกไปช่องไหนก็เริ่มทุกชัดแรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action ที่ย้ายไปอยู่บางพลัดออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดผิดหวังกันกับมาลองโซลอง
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
I love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงอยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายแต่ don't you so ฉันก็ได้ I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes
Oh yeah
I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ธรรมดาจริง
เชื่อว่าทุกคนอยากสนุกต่อแน่นอนอยากขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ครับผม
The Star 11 ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ โอ้พอยังเนี่ยพอยัง
เราว่าน้องๆยังรู้สึกว่า เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ยังเบาไปเปล่า
หนูเตรียมตัวมาเต็มที่มาก
ใช่น้องตื่นเต้นมากข้างหลังนะครับขอเสียงให้น้องๆเดอะสตาร์11อีกครั้งหนึงครับผม
เออ นี่โอ้โห
โอเค
นี่ป้ายฟงป้ายไฟเตรียมพร้อมทุกคนนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ความสวยงาม
ขึ้นมายกขึ้นมา
ถ้าพร้อมแล้ว
Dress ดีมากดีมาก
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ไปสนุกกับพวกเขากันเล
เย้
ย